Yay!
จังหวัดหนองคาย พิธีปิดการแข่งขันร่มร่อนบินลงเป้าแม่นยำ ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ห้า ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานปิดการแข่งขัน และมอบรางวัล การแข่งขันร่มร่อนบินลงเป้าแม่นยำ ชิงแชมป์เอเชีย ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สนามแข่งขันกีฬาทางอากาศชั่วคราว ผาตากเสื้อ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย มีนักกีฬาจาก สิบสอง ประเทศเข้าร่วมแข่งขันจำนวน เก้าสิบเจ็ด คน เมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่บริเวณลานแลนดิ้ง ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน และมอบรางวัลการแข่งขันร่มร่อนบินลงเป้าแม่นยำชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สนามกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย และจังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้น ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกันนี้ยังได้มอบรางวัลให้กับนักกีฬาที่ชนะเลิศการแข่งขัน และทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันในแต่ละประเภทอีกด้วย นาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ดิษยสริน นายกสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ร่มร่อนบินลงเป้าแม่นยำชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กล่าวว่า การแข่งขันครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง มีนักกีฬาให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก โดยมีนักกีฬาจาก สิบสอง ประเทศเข้าร่วมแข่งขันประกอบด้วย มาเลเซีย มองโกเลีย เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย อินเดีย จีน ไต้หวัน อิรัก โคโซโว ฮ่องกง ญี่ปุ่น และประเทศไทย จำนวน เก้าสิบเจ็ด คน เข้าร่วมการแข่งขัน วันนี้การแข่งขันได้เสร็จสิ้นลงตามวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขัน จึงได้จัดให้มีพิธีปิดและพิธีมอบรางวัล เพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาผู้ที่ชนะการแข่งขัน
Proud of the prize for today. Also, upload to social media, every media that gonna see you.